ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ Tutorial วันนี้มากับธีมมวยไทยค่ะวันนี้เราจะพาไปบินแบบซูเปอร์แมนกัน ไม่ได้บินอย่างนั้นนะแต่เป็นการสอนหมัด superman punch ค่ะ superman punch คืออะไรหมัดซูเปอร์แมนก็คือหมัดแบบทะยานชกนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะทำ superman punch ก็ต้องรู้วิธีการชกใช่ไหมคะการชกที่จะใช้ในวันนี้ก็คือ หมัดแจ๊บกับ cross นั่นเองค่ะแต่ตอนนี้ว่าใช้หมัด cross นะเป็นหมัดหลังนะคะซึ่งมันก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะคะไปตามดูได้เลยทีนี้การกระโดดของ superman punch นะคะถ้าใครเคยกระโดดเคขาเดียวมันจะประมาณนั้นแหละ ถ้าเกิดว่าวานจะออกหมัดขวา วานก็จะ กระโดดซ้ายขึ้นนะคะกาดเหมือนเดิมทีนี้เวลากระโดดซ้ายเราพยายามเข่าอย่างนี้แทงไปวิธีการฝึกง่ายๆนะคะ ทำเหมือนโดดแค่ขาเดียวตอนเด็กๆที่เราเล่นกันแต่ว่ามีการถีบขาช่วยด้วยลักษณะนี้นะคะ แล้วเวลาเราออกหมัดไปออกหมัดพอเข่าเรายกขึ้นเวลาออกหมัดขา ออกหมัดขวาขาขวาถีบไปข้างหลังลักษณะนี้นะคะก็คือเป็น superman punch นะคะทีนี้ target เราก็เล็งไปข้างหน้าแล้วก็โดดให้สูงหน่อยเพราะเราจะกระโดดใช่ไหมก็ต้องเล็งให้มันสูงหน่อยนะคะแล้วก็ไปข้างหน้ายืดปั๊บชกลักษณะนี้นะคะ เวลาไป ไม่ต้องรีบนะพอเราโดดขึ้นใช่ไหมโยนเข่าขึ้นหมัดเตรียมไว้ข้างหลังจะง้างมาข้างหลังนี้ก็ได้นะคะง้างแล้วก็ชกไปที่มันเหมือนซูเปอร์แมนเพราะว่ามันเหมือนซูเปอร์แมนกำลังบินลักษณะนี้นะคะแต่เราไม่ได้บินนะเราแค่กระโดดชกนะขึ้นปั๊บชก ไปข้างหน้านะคะขึ้นฮึบป้างไปข้างหน้าอันนี้ก็คือ superman punch นะคะเป็นหมัดทะยานชกนั่นเองจริงๆมันไม่ต้องชกสูงก็ได้แต่ว่าตอนนี้คือเน้นทะยานระยะไกลนะคะสมมติว่าสู้กับคู่ต่อสู้อยู่คู่ต่อสู้อยู่ไกลมากปั๊บปั๊บปั๊บชกไปแล้วเขาถอยหลังไปกระโดดตามปั๊บปั๊บนะคะเป็นการทะยานพุ่งเข้าไปข้างในซึ่งตัวนี้ใน action ของมันก็มีใช้บ่อยเหมือนกันนะคะเพราะมันเป็นท่าที่เหมือนกับเป็นแบบเหมือนท่าไม้ตายเนาะแบบกระโดดทะยานอึช superman punch ไปนะคะเดี๋ยวเราจะลองใส่นวมแล้วก็ทำให้ดูว่า punch กับกระสอบทรายเป็นยังไงดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะปกติเวลาให้ชกกระสอบทรายเนาะก็ จะให้เล็งก่อนนะคะจากนั้นฝึกกระโดดเบาๆปั๊บอย่างนี้ก่อนนะคะกระโดด ชกนะคะเวลาชกอย่าลืมนะถ้าเราออกหมัด cross ใช่ไหมอย่าลืมหมัดแจ๊บก็ต้องดึงมือหน้าเนี่ย ก็ต้องดึงกลับมา กาดไว้นะคะเหมือนกันออกหมัดแจ๊บหมัดขวาก็ต้องดึงมากาดหน้าเวลาออกหมัด cross หมัดซ้ายคือตอนนี้วานอะหมัดแจ๊บมันคือหมัดซ้ายเพราะวานถนัดขวาฉะนั้นขาขวามันอยู่ข้างหลังหมัดแจ๊บหมัดแรกก็จะดึงมากาดอย่างนี้นะคะเหมือนกันพา superman punch นะคะอยู่ใกล้ๆเลยกระโดดเข้าฮึบ ลักษณะนี้ได้นะคะตัวนี้การกระโดดลักษณะนี้เนี่ยให้ลองฝึกไว้เพราะว่าจากหมัดมันจะเป็นศอกได้ด้วยเป็นทะยานศอกได้ด้วยซึ่งมันจะสอนในภายหลังนะ superman punch ลักษณะนี้นะคะ และนี่ก็คือหมัด superman punch นะคะ ค่ะคลิปในวันนี้ก็สอนท่าง่ายๆอย่าง superman punch นะคะคือสำหรับว่ามาคิดว่าท่านี้มันง่ายเพราะว่าเราก็กระโดดเป็นเราก็ออกหมัดเป็นแล้วก็ถีบเป็นด้วยนะคะแต่ว่าสำหรับบางคนที่วานเคยสอนเขาก็จะงงนิดนึงว่าเอ้ยโดดไปแล้วหมัดมันจะออกลักษณะไหนก็ถ้าใครไม่ได้ลองฝึกตามก่อนลองฝึกกระโดดอย่างที่บอกกระโดดแค่ขาเดียวก่อนแล้วก็ฝึกการแทงเข่าถีบขานะคะเนี่ยกระโดดแทงเข่าถีบขาไปเรื่อยๆนะคะจากนั้นพอเริ่มคุ้นชินแล้วก็ค่อยเริ่มออกหมัดนะคะแรกๆไม่ต้องชกแรงมากนะแค่ฝึกการกระโดดและออกหมัดให้ถูกต้องนะคะพอเราชำนาญแล้ววันหลังจะใส่แรงเข้าไปก็ได้นะคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะใครชอบคลิปของวานอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ